ทบาทใหม่ของพิงกี้ในบทบาทแม่ค้าค่ะ
สนุกดีค่ะ ตอนนี้กลายเป็นว่าเวลาตอนตอนแรกไปตลาดแล้วก็เจอพี่อาร์ตวสูตรเขาก็ให้เราเป็นเหมือนพ่อค้าหมูกับพ่อแม่ค้าปลาหมึกอ่ะ
อืม
แล้วก็ขายขายแล้วก็มันก็จะเป็นเหมือนจุดที่ทุกคนไปถ่ายรูปกับเราได้แล้วก็ไปซื้อปลาหมึกด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะถือว่าเป็นเราก็เป็นแม่ค้ากันอยู่ในสายเลือดอยู่แล้วนะมาดามเนาะ <laughs> จริงๆนักแสดงเป็น
เขาบังคับให้พี่ขายของตลอด
เป็นงานรองค่ะนักแสดงอาจจะเป็นงานรองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
เรียกว่าตอนนี้ขายดีจนมีลูกค้าเหมือนแบบอยากจะซื้อจากพิงกี้ตลอด
โอ้โหอันนี้คืออาจจะเป็นภาพใหม่ละค่ะ ก็คือปกตินักแสดงไม่ค่อยมาขายขายเต็มตัวค่ะ
อืม
อันนี้ถือว่าเรายืนแบบห้าหกชั่วโมงต่อวันอะก็คือขายจริงๆ ไม่ได้แบบว่า ก็คือขายจริงๆเลยค่ะ แล้วก็กลายเป็นว่ามีแม่ค้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็มาสร้างสร้างเขาเรียกว่าให้ตรงนั้นมันมีเป็นจุดที่มีคนมาเยอะๆอะค่ะ
แล้วนี่เขาสอนคนอื่นเล่น TikTok ด้วย
เออ
พี่ด้วยนะคะตอนนี้น้องแคร์เล่น TikTok แล้วเป็นไงคะ
สนุกค่ะ หนูชอบคุยกับคนมากค่ะ
ใช่ค่ะก็ก็เนี่ยค่ะก็
ติดติด ติดใจไหมคะพิงกี้ค่ะกับการไปแบบเป็นแม่ค้าไปยืนขายของเจอลูกค้าทุกวันอย่างเงี้ย
ติดใจค่ะอาจเป็นอาจจะเป็นอาชีพอาชีพในฝันเลย
อืม
อาชีพในฝันแล้วก็เป็นอาชีพที่ที่ที่สนุกแล้วก็เป็นอาชีพที่เราเรารู้สึกว่ามันมัน enjoy อะ
อืม
วันหนึ่ง
enjoy มาก
อันนี้อันนี้อันนี้คือมันจริงจังแค่ไหนกับการเป็นแม่ค้า
ขาย
จริงจังค่ะจริงจังไม่ไม่ได้เล่นเล่น
ปลาหมึก ก็คือไม่ได้ทำเป็นคอนเทนต์
จริงจังค่ะ
TikTok ก็คือพิงกี้ก็คือหมักปลาหมึกเองเลย
จริงจังขายแป้งด้วยแล้วก็ขายปลาหมึกด้วยแล้วก็ให้เห็นกันหน้าเตาไปเลยว่าเออใช้แป้งแล้วก็ทอดด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เรียกว่าอาชีพแม่ค้าก็คือได้เงินเยอะกว่านักแสดงแล้วตอนนี้
ไม่จริงๆเราว่าการเป็น part แม่ค้ามันเป็น part ที่นักแสดงทุกคนเป็นหมดแล้วตอนนี้ถ้าสังเกตว่าในไลฟ์สดทุกคนก็นี่ก็ขาย
ค่ะ
นี่ก็ขาย
ก็พยายามที่จะให้นักแสดงทุกคนตอนนี้มี
ขายด้วย
TikTok แล้วก็ฝึกที่จะไลฟ์สดแล้วก็ขายของ
อ่า
ตอนนี้น้องแคร์เนี่ยก็มี
ทุกคนขาย
ไลฟ์สดแล้วเหลือปักตะกร้าใช่ไหม
อ่า
หนูปากไม่เป็นค่ะ
แม่
หนูปักไม่เป็นเด่นคุณ
ฮะ
เมื่อไหร่จะเต้นลง TikTok
ครับ ก็เอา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 ไว้ก่อนก็ได้ครับเดี๋ยวเก่งเมื่อไหร่เดี๋ยวจะเต้นลง TikTok ครับ
คนนั้นดีกว่า
นี่นี่ล่าสุดล่าสุดอาร์ตี้
ครับ
เป็นไงคะมี TikTok แล้ว
ยากมากครับ
ยากมาก
โพสต์สักคลิปหรือยังคะ
ยังครับ
ครับ
ส่วนนุ่นไม่ต้องพูดถึงเลยค่ะปาโมดนะคะ
วันนั้นไลฟ์กับที่ไปกินข้าวกันนะครับ
อ่า
แล้วคุณมี account ของคุณยังครับ TikTok
ไม่มีครับ
ไม่มี
เขาส่งอะไรกันเต็มเลย
เออโพสไอจีโพสไอจีปีละกี่ครั้ง
นั่งดูผมกินข้าวกันทำไมนั่งดูพี่กี้ แล้วแต่อารมณ์ครับ
เออเนี่ยค่ะก็เป็นแบบนี้
อย่างของพิงกี้ถ้าคนจะไปติดตามร้านเราต้องได้ติดตามได้ที่ไหนบ้างยังไงบ้าง
ใช่ ตอนนี้ก็คือไปที่ตลาดปลาบางแสนได้ค่ะแล้วก็มีมีสาขาที่เขาเขาแบบเหมือนไปเปิดอีกอะค่ะก็ล่าสุดมีที่จอร์จแฟร์ด้วยค่ะใช่ค่ะ
โอ้ โอ้ใกล้ๆกัน
เราขายเป็นไชายเหรอครับพิงกี้หรือยังไงฮะ
ขายด้วยค่ะ
เออ
จ๊อดแฟร์สาขาไหนครับ
สาขาแดนเนรมิตค่ะ
อ่ะเดี๋ยวฉันจะต้องไปซื้อแฟรนไชส์
ใช่
ใช่ไหมฉันต้องไปซื้อแฟรนไชส์แล้วฉัน
ให้ ใช่เธอให้ฟรี
เอาเธอโปรโมทหนังก่อน
อ๋อเออโปรโมทหนังปลา แม่ปลาหมึกเราขายปลาหมึก
วก วก
เออ
เราขายในโรงปะ
โปรหนักแล้วเออ
อ่ะอย่างวันนี้
เอาปลาหมึกมาเลี้ยงพี่เขาปะ
อ้าวแล้ว แล้วแล้วแล้วร้านแล้วไปร้านไหนถึงจะได้เจอพิงกี้
พี่ลองไปเล่น
อะไรนะ
ว่าไป
ไปสาขาไหนถึงได้เจอพิงกี้
ไปสาขาตลาดปลาบางแสนนะคะ ถ้าเกิดเดือนพฤศจิพร้อมเจอพี่อาร์ตพศุตม์ด้วย เพราะว่าเขาไปขายหมู
อ่า
กรอบที่เขากางเต็นท์เลย
อ่า
ก็เจอกันแบบเนี่ยค่ะ ที่พฤศจิกายน
เออไม่งั้นถามรายได้พิงกี้พิงกี้ด้วยความที่เป็นพิงกี้ไปปิ้งเองรายได้มันดีมั้ย
โอ้
ต่อวันขายเท่าไหร่เท่าไหร่
อ่ะจริงๆให้พนักงานอยู่ได้ละค่ะ พนักงานเขาก็อยู่กันได้ แล้วก็จริงๆทอดปลาทอดปลาหมึกจริง ๆ มันเหมือนมัน ตัวหนึ่งเออเดี๋ยวก่อนนะต่อวันมันน่าจะประมาณร้อยกว่าตัว มีร้อยกว่าตัวมากสุดก็ร้อยสองร้อยอะค่ะคือมันมันมากสุดได้แค่นั้น
อืม
เพราะว่าเตาเรามีสองเตา แล้วเราก็พื้นที่เราน้อย เราก็ไม่สามารถ เตายาวได้อะค่ะ ก็เลยได้แค่มากสุดสี่ตัวต่อต่อรอบ ก็เลยขายไม่ได้แบบโอ้ได้เยอะขนาดนั้นก็ก็ปกติค่ะ
จริงๆ จริงๆมันขยายได้อีกไหมอะพิงกี้แบบว่าเหมือนแบบอีกรูทหนึ่ง
มัน เนื้อที่เราน้อยตรงนั้นนะคะ มันเป็นเหมือนแบบ ให้คนมาถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ก็อาจจะไม่ได้มากแต่ว่าเราเราเน้นการได้เจอคนแล้วก็ได้มาถ่ายรูปกัน แล้วก็เหมือนปลาหมึกตัวใหญ่ๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พอกระแสมันดีแบบอยากจะใจอ่อนให้ลูกค้าแบบว่าขยายร้านให้มันมากกว่าเดิมไหมคะเออ
เปิดแฟรนไชส์เพิ่มมากขึ้น
หนูว่าไอ้ตรงเนี้ยเอาให้แบบเหมือนเหมือนเหมือนให้มัน ให้มันดีที่สุดแล้วก็จริงๆทุกวันนี้ก็มีหลายๆท่าน เอ่อขับรถมาจากต่างจังหวัดเพื่อที่จะมาซื้อปลาหมึกอะค่ะ ก็แค่ได้เจอเราก็ดีใจแล้วเหมือนเหมือนเขาก็มาเหมือนให้กำลังใจแล้วก็ให้ซื้อปลาหมึกกลับบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะประมาณนั้น
เรียกว่างานก็ปังรักก็รุ่งใช่ไหมคะพิงกี้
อ่ะไม่อ่ะพี่
ใช่
เอ้ย
ขออนุญาตพี่ขออนุญาตถามเลย
เออ
ให้มาดามตอบได้ไหม
เออมาดามตอบก็ได้
อ่ะมาดามตอบถ้ามาดามตอบได้ช่วยได้พี่ไม่ติด
เออ
พี่ถามกับเรื่องพี่ตุ้ยเลยสรุปแล้ว
อุ้ย
อุ้ย
เขาระบุชื่อเลยอ่ะ
เออ
อันนี้เขาสัมภาษณ์รวมไหมเนี่ย
ไม่ไม่ขออนุญาตพี่เอาสั้นๆพี่อยากรู้
เออ ขออนุญาตเลยขออนุญาต
สัมภาษณ์รวม
พี่ลุ้นมาก
อันนี้เราถามอะไรนี่เรากุมารไหม
ให้เขาตอบเอง
อ้าวอ้าว
เออ
กุมารไม่ ไม่ตอบเรื่องอื่นเนาะ
พี่กี้ตอบได้เท่าที่จะตอบก็ได้ค่ะ
ตอบได้เท่านี้แหละค่ะ
อ่ะไม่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 ถามเหมือนกันเรื่องเรื่องเรื่องตอนนี้ความรักเป็นไงบ้างสำหรับตัวพิงกี้เองมองความรัก
เอาความรัก
ความรักความรัก
ยังไงบ้าง
ดีความรักดีค่ะก็คือได้พลังงานมวลความรักเยอะ แล้วก็ทำให้สดใส อย่างนี้ได้ก็คือมวล
โอ้
โอ้โหมาดามมาดามตกใจเลย
มาดามมาดามยิ่งยิ่งกว่าเราอีก
ก็เขาเขาไม่
อ๋อ
ไม่มวล
เคยพูดนะ
มวลความรักไง
เข้าใจแล้ว
อ่า
มวล
จากทุกคน
เข้าใจแล้ว
ใช่
นะ
เออ
มวลความรักจากมาดาม
เออ
อ่าว่าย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 า
อ่ะแสดงว่ามวลความรักคนนั้นคือเขาร้องเพลงเพราะไหมครับ
ใครคะ
มวลความรักอันนั้นอ่ะที่ได้รู้สึกว่าพลังดีๆเขาร้องเพลงเพราะไหมครับ
ใครอะมาดาม
แค่เธอร้องเพลงเพราะเหรอ
ใช่ใช่ครับ
พอค่ะ
เออ
อ่าให้แค่เรา
มวลความรักดีไหมคะ
ดีค่ะ
เออ
เอ้า
แสแสดงว่าตอนนี้ก็คือยัง
เกรงใจเกรงใจทุกคนเนาะ
ตอนนี้ก็ถือว่าพิงกี้เปิดใจมากขึ้นใช่ไหม
อุ้ย ไป หนูก็พูดต่อไม่ได้เลยเนี่ยทุกคน
ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวพิงกี้เนี่ยอาจจะไป ดูหนังกับ เอฟ ซี ใช่ไหมอาจจะไปที่ชลบุรีบ้าง
ใช่ค่ะ
หรืออาจจะแบบ
ใช่ค่ะ
ไปที่ภาคอีสานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อ่า
เดี๋ยวรอประกาศวันนะคะ แล้วก็รอทีเผลอนิดนึง
อ่า
อืม
แล้วก็แอบถามเรื่องความรัก
อ่าแล้วมวล
เผื่อจะหลุดปากแบบเมื่อกี้ค่ะ
แล้วมวลความรักไปด้วยไหมครับมวลความรักที่เรา
รอ
มีคนรับไปด้วยเปล่า
ว่า
รอตอบไปที่ชลบุรี
มวลความรักไม่รู้แต่มวลสารในกุมารวันนี้แสดงอิทธิฤทธิ์แน่ๆทุกโรงภาพยนตร์
อ่ะพิงกี้นะณตอนนี้หัวใจชุ่มฉ่ำเนาะ
ชุ่ม
ชุ่มฉ่ำเหมือน
ชุ่มฉ่ำหรือชุ่ม
เหมือนผิวหน้าที่ทาแป้งที่เขาขายอยู่
เดี๋ยว อันนี้คือเป็นเอ่อล่ามแปลค่ะตอบให้หน่อยค่ะ
เขาบอกว่าให้คิดเอาเองค่ะ
เออ
เออ
อ่ะไม่งั้นถามมาดามปันนี่คิดเหมือนที่ทุกคนคิดไหมครับที่ใน TikTok ลงเรา
อืม
พยักหน้าพอ
เออ
พยักหน้าพอใช่ไหมครับ
ไป ไป
อืมอืมอืม
เออ
อ่ะ
อย่าเลิกลักเลิกลัก
ไปละ
เออ
เหงื่อแตกต้องซับแป้งแล้วนะ
นะคะ
เออ
อ่ะ
ไปนะไปนะ
โอ้โห
อ่ะไม่งั้นอ่ะสุดท้ายอยากพิงกี้ขอบคุณหลายคนค่อนข้างยินดีกับสิ่งที่
นะคะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
มันเกิดขึ้นที่ผ่านมา ว่าเรารู้สึกว่าเออว่าเป็นยังไงบ้าง
ขอบคุณทุกคนเนาะ ขอบคุณค่ะก็ขอบคุณทุกคนด้วยนะคะสำหรับพลังงานดีๆแล้วก็ขอบคุณสำหรับการซื้อปลาหมึกด้วยนะคะก็ถ้าอยากทุกวันนี้ไลฟ์สดอยู่ก็ไปเจอมวลสารความรักได้ในนั้นนะคะไลฟ์ตั้งแต่เช้าแล้วก็กลางคืนค่ะเจอได้ทุกรอบเลยค่ะ
หนัง
โอเคค่ะ
ภาพยนตร์เรื่องกุมารด้วยนะคะเข้าโรงแล้ววันที่ยี่สิบเอ็ดนี้ค่ะ
อ่ะแต่เขาช่วยย่างด้วยใช่ไหมครับ
อะไรนะคะ
เขาช่วยยากด้วยใช่ไหม
เขาช่วยย่างไหม พี่อยากรู้เขาช่วยย่างไหม
กุมารน่ะเหรอ กุมารเขาตามพิงกี้อยู่แล้วค่ะ เขาตามอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะทำอะไรเนี่ยกุมารไปคุ้มครอง
ไม่ว่ากับพี่ตุ้ยก็ happy ดีใช่ไหมคะ
จะเอาให้หลุดให้ได้
เออ
ถ้าถ้าพิงกี้บอกว่าใช่พี่จบเลย
ใช่เลย
ไม่มีทางได้ยินทำงานด้วยกันมาไม่เลยค่ะ เต้น TikTok อย่างเดียว
อ่ะแสดงว่ามาดามฟันนี่ก็เพิ่งได้ยินวันนี้ว่า
ก็พร้อมๆกับทุกคนเนี่ยค่ะ เพราะปกติทำงานพี่ก็จะไม่ถามเรื่องส่วนตัว
อ๋อแต่มาดามฟันนี่ดูเลิ่กลั่กนะครับ
พี่เลิกลักอยู่แล้ว พี่ฝากนักแสดงทุกคนด้วยนะคะ แล้วก็ฝากหนังเรื่องกุมารด้วยนะคะ
ให้ถามทุกคน
ถ้ามีโอกาสอยากให้สัมภาษณ์น้องแคร์เด่นคุณ
เป็นคุณ
แล้วก็นักแสดงท่านอื่นๆด้วย
อ่ะไม่งั้นให้น้องกุมารตัวเล็กฝากนั่นเป็นกุมารใช่ไหมคะลูก
อุ้มไหม
ครับ
อ่ะหนูฝากกี้อุ้มไหวเหรอลูก
อ่ะ
เธออุ้มไหวเหรอ
เอ้า อุ้ยกี้กุมารเย็นนะ
โอ้ยไม่ไหว เด่นคุณมาช่วยไหม
เดี๋ยวปิ้งปลาหมึกไม่ได้นะ
อ่ะอ่ะเร็ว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 อ่ะ
อ่ะกุมารฝากเรื่องนี้เป็นยังไงบ้าง
พูดแล้วหนึ่งสองสาม
มาดูกุมารกันเยอะๆนะครับ
เร็วเร็วหนักหนักหนักลูกหนักแล้วหนักแล้ว
เราเล่นเรื่องอะไรลูกเออ
เล่นเรื่องกุมารครับ
อ่ะแล้วเราเป็นอะไรครับ
เกมไงเกมไง
เป็นเกม
เกมครับ
เออ มาดูหนังกันครับ
มาดูหนังกันครับ
หนังเข้าวันไหนครับ
หนังเข้าวันที่ยี่สิบเอ็ดครับ
อ่า
เออ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
อ่า
พิงกี้มา
ขอบคุณทุกคนมากค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ถ่ายรูปไหม